กรอบแว่นสิบเจ็ดอันเท่ากับ
อืม
ที่เปิด
อืม
ครั้งแรก
ครับผม
มีกรอบแว่นอยู่แค่สิบเจ็ดอัน
อ๋อนี่ครับคุณผู้ชมครับ
แล้วก็มีตะไบอยู่อันหนึ่ง
ตะไบอยู่อันเดียว
ต้นทุนทุนก็มีอยู่พันกว่าบาท
ครับ
ครับ และตู้เซ้งเขา
ครับ
ตู้เก่า ตู้เก่าอะครับสองร้อยบาท
นี่คือจุดเริ่มต้นนะคุณผู้ชมครับกลับเข้าสู่ช่วงไทยทอล์กแล้วนะครับยังอยู่กับตอบแล้วคุณลุงโปร่งนะครับที่เมื่อกี้เรากำลังพูดคุยกันว่าเราพูดคุยกันต่อเนื่องมานะครับคุยกันอย่างติดพันคุณลุงเล่าครับจนถึงเรื่องราวสมัยก่อนเราเริ่มต้นพวกที่ผมสังเกตเห็นว่ารูปคุณลุงโปร่งยังหนุ่มอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็เริ่มต้นยังไงกรอบแว่นเป็นยังไงนะครับปรากฏว่าคุณลุงบอกว่าเริ่มต้นเนี่ยแว่นมันก็มีไม่กี่อันหรอกแล้วก็มีตะไบอย่างที่เห็นนี่แหละแล้วก็มีกรอบไม่กี่อันเงินทุนก็น้อยแต่ว่าก็ค่อยๆทำมาเรื่อยๆอย่างนี้ใช่ไหมฮะคุณลุง
ครับ ครับก็
อืม
ไฟไม่มีก็ไม่เป็นไรก็ต้องจุด
ใช้เจ้านี้ก็ได้
เจ้าพายุ ครับ
เห็นคุณลุงบอกว่าภาพที่เราเห็นเนี่ยสำคัญด้วย ภาพใหญ่คุณลุงถ่ายตั้งแต่ตอนไหนนะครับ
ครับ อ่านี่จริงๆแล้ว
อืม
ยังเป็นพระอยู่
ยังเป็นพระอ้าวแล้วทำไมมีผมล่ะครับ
ผมนี่ เขา ระบายสี
อ๋อ
โบราณเขาใช้ระบายแล้วก็สีเขียวสีแดงอะไรเนี่ยสีนั่นน่ะเขาก็ใช้ พู่กัน
ผมรู้แล้วเพิ่งอาจจะแบบว่าเพิ่งสึกอะไรอย่างนี้หรือเปล่าแล้วคุณลุงคุณลุงแบบอยากเท่
ระบาย ก็จะสึกแล้วก็ต้อง
อ๋อ
ถ่ายรูป
เตรียมเก็บไว้อะไรอย่างเงี้ยฮะก็เลยบอกว่ามีระบายโอ้โหเป็นเทคโนโลยีที่แบบว่า
เตรียมครับ อ่า
<laughs> เจ๋งกว่ารีทัชสมัยนี้อีกนะ <laughs> ต้องยืมไปใช้ว่าแต่คุณลุงหล่อมากครับตอนนี้ก็ยังหล่ออยู่เลยครับคุณผู้ชมอย่าลืมนะโทรมาพูดคุยกับรายการของเราได้ครับตอนนี้ ศูนย์ สอง สอง เก้า ห้า สอง สาม เก้า แปด สอง ศูนย์ สอง สอง เก้า ห้า สาม หนึ่ง ศูนย์ แปด นะครับอยู่กับต๊อบแล้วก็คุณลุงโปร่งนะครับทำแว่นตาแจกคนจนนะฮะต้องย้ำให้คุณผู้ชมทราบอีกครั้งหนึ่งว่าที่ร้านคุณลุงนะครับจะแจกกัน จำง่ายมากๆเลยเพราะว่าเป็นวันที่หนึ่งแล้วก็สิบหกของเดือนนะครับคุณคุณไม่เอ่ยว่าเป็นวันอะไร
ก็
<laughs> ครับผม
อยู่ที่ในโรงหนังเฉลิมเกียรติ
โรงหนังเฉลิมเกียรติที่ไหนครับตรงไหน
ติดก็ห้องขายติดกับห้องขายตั๋ว
ครับ
อ่า ก
อืม็
ติดติดสะพานลอยที่ วงเวียนใหญ่นั่นแหละครับ
แถววงเวียนใหญ่ถนนลาดย่าอย่างนั้นใช่ไหมฮะอย่างที่เห็นใน
ถนนลาดหญ้า
วี ที อาร์ อยู่นะครับถ้าเกิดคนที่อยู่แถวนั้นนะวงเวียนใหญ่จะต้องเคยเห็นร้านคุณลุงโปร่งแน่นอนนะครับผมรับประกัน
ครับ ครับ เอ่อ
นี่คุณลุงโปร่งแว่นตาใหญ่ที่สุดในโลก คืออะไรฮะ
ครับ ก็
<laughs> ติดป้ายขายของ
ครับ ก็โฆษณา
อืม
เคยเอาไปขึ้นหลังคารถ
อืม ครับผม
โฆษณา
อืม
แต่ทีนี้พอรถอัน
อืม
อันนั้น
ครับผม
ให้เขาไป
อืม จะบอกให้คุณผู้ชมทราบนะครับว่าสำหรับแว่นตานะครับโดยเฉพาะเลนส์เนี่ยที่คุณลุงแจกเนี่ยเป็นของดีนะครับย้ำอีกทีหนึ่งว่าคุณลุงเนี่ยเอามาจากหอแว่นเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยรับประกันได้ว่าถ้าเกิดไปนะครับไม่ใช่ว่าจะได้ของที่ไม่ดี
ครับ ครับ
เลนส์ดีๆเนี่ยเราก็แจกฟรีกันได้ใช่ไหมครับ
ทีนี้เรามาคิดว่า แจกฟรีเรายังแจกได้
อืม
แล้วเขาก็ช่วยมาตั้งสามร้อยบาท
อืม
ทำไมเราจะเพิ่มคุณภาพให้ดีอีกสักหน่อยหนึ่งไม่ได้เชียวหรือ
อืม ทำให้เขาไม่ได้แค่นี้ทำไมทำให้ไม่ได้อย่างนี้ใช่ไหมฮะอืม
ครับ จริงๆแล้ว ที่ทำทุกวันนี้ แทบจะ
ครับ
ไม่น่าเชื่อถ้าพูดแล้วก็คือว่า
ครับ
ทำเพื่อคนจน
ใช่ครับเชื่อครับพวกเราเชื่อจริงๆครับว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณลุงทำมาเนี่ยเพื่อคนจน
ก็ ก็เรามีแล้วที่สำคัญที่สุดก็คือเราไม่มีลูก
ครับผม
หาก็
เอาละครับคุณลุงครับตอนนี้มีหนึ่งสายอยากจะมาพูดคุยกับเราด้วยนะครับมาไกลเลยจากนครศรีธรรมราชครับ
ครับ
คุณสำรวยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณสำรวยครับคุยกับคุณลุงโปร่งได้เลยครับ
ครับ ครับผมขอให้กำลังใจคุณลุงนะฮะให้ทำต่อไปครับ
ให้กำลังใจครับคุณลุง
ครับกราบขอบพระคุณแล้วครับ
ครับ
ครับผม
ครับ
มีอะไรอยากจะพูดคุยกับคุณลุงโปร่งอีกไหมครับ
อ๋อครับให้กำลังใจลุงฮะไม่ไม่มีอะไรครับ
มีอยากให้กำลังใจกันใช่ไหมฮะขอบคุณมากๆเลยครับ
ครับผม
ขอบคุณมากๆครับ
ครับครับ
สวัสดีครับ มีหลายสายครับที่โทรเข้ามาแล้วก็อยากร่วมพูดคุยกับคุณลุงนะครับ เราเปิดโอกาสให้คุณอยู่แล้วสามารถโทรเข้ามาได้เลยนะครับตอนนี้ผมมีคำถามสงสัยเรารู้แล้วแหละว่าเลนส์น่ะเลนส์เป็นเลนส์ที่ดีอยู่แล้ว
เชิญ ครับ ครับ
แต่มาบุยี่ห้อได้ไหมครับ เลนส์ที่เรามีอยู่ที่ร้านลุงโปร่งเนี่ยมียี่ห้ออะไรบ้างที่ว่าเป็นเลนส์ที่ดี
เออจริงๆแล้วมันมี
โฮยงโฮย่าอะไรอย่างนี้มี
ครับโฮย่า
อืม
อ่าแล้ว ที่ผม
อืม
ใช้ประจำเนี่ย
ครับ
ก็ทำในเมืองไทยโฮย่าก็ตอนนี้ก็
อืม
ทำที่รังสิต
ถือว่าเป็นเลนส์ที่ดี
อ่าที่ดี
แล้วก็ผลิตในเมืองไทยเองด้วย
ครับ
ครับ มีแบบว่าแล้วพวกแบบเขาเรียกว่ายี่ห้อด
คัรับ
งๆกรอบ แว่นต่างๆพวกแบบลาคอสเลแบรนด์อะไรอย่างนี้มีไหมฮะ
มีอ่า จะว่า ทุกอย่างก็ ว่าเหมือนว่าคุยโม
<laughs> ไม่โม้หรอกครับเราเอาความจริงมาพูดอยู่แล้วเรามีภาพยืนยัน
<laughs> อ่า มี มีทุกอย่างครับ
มีทุกอย่างใช่ไหมฮะ
ครับแล้วก็ เลนส์มีทุกยี่ห้อ
อ่า ครับผมจะเอาแบบว่าดีมากขนาดไหนมาที่ลุงโป่งได้เลยนะไม่ว่าจะเป็นกรอบหรือว่าเลนนะฮะเดี๋ยวตอนนี้เรามาพูดคุยกับอีกหนึ่งสายครับมาจากพิษณุโลกสวัสดีครับคุณสุภกร คุณสุภกร
สวัสดีครับ
ครับผมคุณสุภกร
ครับสวัสดีครับ
วันนี้มีอะไรอยากคุยกับคุณลุงโปร่งครับ
อ๋อก็อยากจะถามว่าอะไรไอ้แว่นเนี่ยที่ว่าเขาตัดนี่ เอ่อมีขายตามท้องตลาดที่ว่าขายแบบสองร้อยหรือว่าสองร้อยห้าสิบอะไรอย่างเงี้ยแบบแบบไอ้ความความยาวสายตาอะไรเนี่ยครับ
อ๋ออันนั้น ที่เขาขายตามแผงลอยอะนะฮะ ถ้าส่วนใหญ่เขาจะขายตามแผงลอยหน้าร้านอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืม
คลองถมอะไรเงี้ย
ร้อยเก้าเก้า
ฮะครับ
อ่าประมาณนั้นนะครับ
ครับ
ครับ เอ่อ
มันเป็นอันตรายต่อสายตาไหมครับ
อืม เป็น
เอ่อ
เป็นไงฮะ
ไม่ที่จริงก็ เราก็ไม่รู้นะว่าจะเป็นไม่เป็น
<laughs>
อ่าถ้าพูดว่าไม่เป็น ก็เกิดเป็นเดี๋ยวเขาจะว่าได้
เกิดเป็นขึ้นมาเราจะแย่ใช่ไหมแต่ที่สำคัญคือร้านลุง
แต่ แต่
ไม่มีขาย
ครับถ้าเขาของผมเอ่อบอก โฆษณาให้ <laughs> ฟรีคือใช้ของหอแว่นนะครับ
ครับผมเพราะฉะนั้นเราไม่รู้อะฮะคุณสุภกรว่าดีหรือไม่ดีนะฮะแต่ว่าพวกเหล่านั้นเนี่ยร้านคุณลุงโปร่งไม่ขายอะครับ
ครับ
อ๋อครับแล้วถ้าถ้าผมเอ่อจะจะจะซื้อแว่นเนี่ยจะทำไงครับ
อืม
ถ้าจะซื้อก็ เอ่อต้องมาที่วงเวียนใหญ่
ต้องมาที่ร้านนะครับ
โอ้โหอยู่วงเวียนใหญ่นะครับ
ครับ อ่าอันที่สอง
อืม อืม
อ่า ไปโรงพยาบาลของรัฐ
อ๋อ
วัดสายตาให้แพทย์วัด
ครับ
อ่าวัดให้ละเอียดเลยจะมีใบใบสั่ง
บอกมา ครับ
มาแล้วก็ส่งไปทางไปรษณีย์
อืม
แล้วก็ จะเอากรอบแบบไหนก็วาดมาคร่าวๆครับ
เลือกมา บอกมาแล้วกันวาดมาว่าอยากจะได้รูปรับหน้าแบบไหนอะไรเงี้ยนะคุณสุภกร
ครับ
อ๋อครับครับครับ
ครับเพราะฉะนั้นส่งมาได้นะครับ
อ๋อเอ่อเราไปให้แพทย์วัดสายตาแล้วว่าขนาดไหนตาข้างซ้ายข้างขวาเท่าไหร่แล้วก็ ส่งไปรษณีย์ไปใช่ไหมครับ
ใช่แล้วครับ
ครับ
อ๋อครับแล้วแล้วคุณลุงจะส่งกลับมาให้ที่ต่างจังหวัดใช่ไหมครับ
ใช่เลยครับ
ครับ
อ๋อครับครับครับ
ครับผมขอบคุณมากๆนะครับคุณสุภกร
ครับสวัสดีครับ
ครับคุณสุภกรนะครับรวมถึงคุณผู้ชมทุกท่านนะครับตอนนี้คุณลุงเนี่ยจะส่งไปให้คุณผู้ชมได้ถ้าเกิดอยู่ต่างจังหวัดที่กำลังดูรายการของเราอยู่นะครับยังไงรบกวนโทรศัพท์นะครับไปที่ร้านของลุงโปร่งนะครับร้านแว่นตาคนจนเบอร์โทรศัพท์ขึ้นอยู่หน้าจอตอนนี้แล้วนะครับศูนย์ สอง สี่ สาม เจ็ด หก ห้า หก สามนะครับแต่ว่าให้โทรตอนแปดโมงเช้าครับแล้วก็จนถึงทุ่มครึ่งเท่านั้นนะครับโทรไปสอบถามได้เลยว่าเอ๊ะที่อยู่ในการจัดส่งจะเป็นยังไงนะครับมารับอีกหนึ่งสายครับคุณลุงโปร่งอยู่ที่กรุงเทพนี่เอง
ครับยินดีครับ
คุณเมธาสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
คุณเมธาครับคุยกับคุณลุงโปร่งได้เลย
ครับคุณลุงโป่งครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ผมขอให้ ครับขอเป็นกำลังใจ ให้คุณลุงนะครับ
ครับกราบขอบพระคุณแล้วครับ
คิดว่าคุณลุงเป็นคนดีคนหนึ่งของประเทศเลยฮะ
ครับ
อืม
ถ้าประเทศของเราถ้ามีคนอย่างคุณลุงนี่คงจะดีมากๆเลยนะครับ
ครับ
ครับผมขอเป็นกำลังใจให้ครับ
ครับผม
ครับ กราบขอบพระคุณอีก
ขอบคุณคุณเมธา
ครับครับผม
ครั้งครับ
ครับผม
ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณคุณเมธาครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ
ครับเป็นไงบ้างครับคุณลุงโปร่งเคยได้ยินคนบอกอะไรแบบนี้กับคุณลุงโปร่งไหมฮะ
เอ่อ ไม่ค่อยมีครับ
นะครับ
ครับแต่เขา
อืม แล้วพอได้ยินแบบนี้แล้วรู้สึกไงบ้างครับ
อ่ารู้สึก
ที่เขาบอกว่าคุณลุงโปร่งเป็นคนดีถ้าเกิดมีคนดีอย่างนี้อีกละประเทศคงดีกว่านี้ด้วย
ดี ดีใจครับ
อืม
พูดตรงๆว่าดีใจ
ครับ มันคงเป็นกำลังใจให้กับตัวเรามากยิ่งขึ้นอีกเยอะๆเลย
ครับ ครับ
นะครับครับผม ตอนนี้เราถือว่าทำงานเนี้ยครับคุณผู้ชมมานานละยี่สิบสามสิบปีละมันเคยมีช่วงเวลาไหนบ้างไหมที่คิดว่าจะเลิกช่วยละไม่อยากจะทำแล้วแว่นตาคนจนเนี่ยไม่อยากจะช่วยเหลือใครละ มีบ้างไหมครับ
มันก็มีแหละครับ
อืม
อ่าเพราะว่าทรัพย์สินเงินทอง รถยนต์อะไรเราก็มีแล้วที่ตามที่
ครับ
ข้างต้นนะนะครับ
อืมครับผม
แต่ว่า คนจนและจนจริงอ่ะ
ครับ
ไม่ ไม่มีใครช่วย
อืม ครับผม
นานๆจะเลือกตั้งสสสวอะไร
ครับ
ถึงจะได้สักครั้งหนึ่งอะครับ
ครับผม